วหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมังกิปเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุ
อ้าวพอดีมีเขาถวายหนังแผ่นที่เขาสร้างประวัติชีวิตมา โดยสรพงษ์เล่นเป็นพ่อเดือนเต็มสาลิตุลเล่นเป็นแม่ เหลือ4 แผ่น เขาขายแผ่นละ100แต่วันนี้ใครให้บาทเดียวก็ได้2 บาทก็ได้ มารับเอาไปเลยไปวางตรงนั้นเพราะเขาให้มา
นะครับสำหรับเวลานี้นะครับใครที่จะเช่าบูชาหรือว่าจะสนับสนุนกองทุน พัฒนานะด้วยในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้น นะครับเชิญได้ด้านหน้านะครับรวมทั้งหนังสือเราอย่าลืมส้มโอนะครับส้มโอนะครับ สำหรับตอนบ่ายนั้นนะครับเราก็จะ มีการฟังเทศน์ในช่วงบ่าย ของท่านอาจารย์สุรเดชอีกรูปหนึ่ง นะครับในช่วงบ่ายนะครับในภาคบ่าย สำหรับในภาคเช้านี้ก็ได้เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณในนามของคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ นะกราบขอบพระคุณในความเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชธรรมนิเทศพระพยอม กัลยาโนจากวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีที่ได้โปรดเมตตาบรรยายปาฐกถาธรรม ในหัวข้อคุณธรรมของคุณครู สำหรับ ทุกท่านคุณครูทุกท่านที่ได้รับฟังในวันนี้รวมถึงนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้รับความรู้ในด้านคุณธรรมและจริยธรรม หลังจากที่ก่อนจะออกจากห้องประชุมไปรับประทานอาหารกลางวัน นะท่านผู้ใดที่จะนะสนับสนุน นะครับบริจาคและรับหนังสือรับซีดี จากคณะของท่านพระพยอม กัลยาโนด้านหน้านะขอเรียนเชิญได้ในเวลานี้นะครับจะสนับสนุนไปกองทุนจะรับหนังสือนะครับจากเจ้าหน้าที่ของทางวัดสวนแก้วได้จัดนำหนังสือมาจัดเตรียมไว้หรือว่าท่านใดได้นำเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะที่จะนำไปรีไซเคิลนะให้นำมาตั้งไว้ที่ด้านหน้านะเดี๋ยวนะทีมงานของท่านพระวิทยากรก็จะได้นำ จัดเก็บนะเพื่อไปรวบรวมที่จังหวัดนนทบุรีต่อไปนะรวมถึงนั้นนะครับในการที่จะรับหนังสือ นะครับและ นะอุปกรณ์การเรียนต่างๆนะครับ บริจาคสงเคราะห์นะสมทบทุนสนับสนุนมูลนิธิวัดสวนแก้วนะที่หลวงพ่อจะได้นำไปพัฒนาแก่นะผู้ด้อยโอกาสรวมถึงคนยากจน นะครับของจังหวัดนนทบุรีและต่างจังหวัดที่มีเครือข่ายของวัดสวนแก้วนะตอนนี้เชิญได้ที่ด้านหน้าเวทีนะครับ หลังจากนั้นก็เชิญนะตามอัธยาศัยและในช่วงบ่ายนั้นก็จะมีการ ฟังบรรยายจากพระอาจารย์สุรเดชจังหวัดลำปางอีกครั้งหนึ่งนะคิดว่าช่วงบ่ายคงจะเป็นช่วงรีแลกซ์นะครับช่วงรีแลกซ์และได้เนื้อหาสาระธรรมความรู้ นะแบบวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ